เธอพูดว่า เดี๋ยวฉันท้องให้เอง ถ้าพิสูจน์ได้ว่าทหารไทยเก่งจริง เสียงหัวเราะเยาะของหญิงสาวผมทองสะท้อนอยู่ในหัวของหมวดอัศวิน ทหารหนุ่มไทยจากหน่วยรบพิเศษ วันที่เขาได้รับคำเชิญไปฝึกกับกองทัพสหรัฐที่ฮาวาย ไม่มีใครคิดว่า เหตุการณ์นั้นจะเปลี่ยนชีวิตของทั้งคู่ตลอดไป วันแรกที่เจอกันซาร่า ทหารหญิงชาวอเมริกันผู้มั่นใจในทุกฝีก้าว เธอจ้องเขาตั้งแต่หัวจรดเท้าแล้วหัวเราะเบาๆ นี่เหรอ หน่วยรบพิเศษจากประเทศไทย ตัวก็ไม่ใหญ่ พูดก็ไม่ชัด จะสู้พวกเราได้เหรอ อัศวินไม่ได้ตอบ เขาเพียงยกมือทำความเคารพแล้วเดินไปหยิบอุปกรณ์ฝึก เสียงหัวเราะของซาร่ายังดังอยู่ข้างหลัง แต่เขาเลือกจะเงียบ การฝึกเริ่มต้นขึ้นในวันต่อมา แดดแรงจนแผ่นดินร้อน กลิ่นเหงื่อกลิ่นโคลนและเสียงลมหายใจของทหารทุกคนปะปนกัน อัศวินวิ่งผ่านโคลนลุยน้ำปีนหินโดยไม่พูดแม้แต่คำเดียว ทุกครั้งที่เพื่อนล้มเขาหยุดและดึงขึ้น ทุกครั้งที่ใครหมดแรงเขาแบ่งน้ำให้ แม้กระทั่งซาร่าที่ครั้งหนึ่งเคยหัวเราะเยาะเขา วันนั้น เธอล้มกลางบ่อโคลน เธอพยายามลุกแต่ขาเป็นตะคริว และก่อนที่ใครจะมาช่วย อัศวินก็วิ่งกลับไปคว้าตัวเธอขึ้นมาอย่างรวดเร็ว อย่าขยับเดี๋ยวผมพาไปเองเขาพูดสั้นๆ เธอหันมามองเขาในระยะใกล้ เหงื่อไหลตามกรอบหน้าเขา แววตานิ่งสงบ ไม่มีความโกรธเลย เธอจำได้ว่า หัวใจของเธอเต้นแรงอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน คืนนั้นเธอนั่งอยู่เงียบๆที่กองไฟ จ้องมองอัศวินที่นั่งทำความสะอาดอาวุธอยู่เงียบๆ จนเพื่อนในทีมแซวว่า ตกหลุมรักหมวดไทยแล้วล่ะสิ ซาร่าหน้าแดงรีบลุกหนี แต่ในใจ เธอก็เริ่มถามตัวเองว่า ทำไมชายคนนี้ถึงนิ่งได้ขนาดนั้น การฝึกดำเนินต่อ และภารกิจจำลองช่วยตัวประกันกลับกลายเป็นเหตุการณ์จริง เสียงระเบิดดังสนั่นกลางค่าย กลุ่มคนติดอาวุธบุกเข้ามากลางดึก ทหารหลายคนแตกกระเจิง ซาร่าถูกกระสุนเฉี่ยวต้นขาเธอล้มลง ในวินาทีนั้น ทุกอย่างเหมือนหยุดนิ่ง แต่มีเพียงคนเดียวที่ไม่ลังเล อัศวินวิ่งฝ่าเสียงปืนเข้าไปดึงเธอออกมา เขาแบกเธอขึ้นหลังวิ่งฝ่ากระสุนโดยไม่หันกลับ เลือดจากบาดแผลของเธอไหลเปื้อนหลังเขา แต่เขาไม่หยุด เสียงหัวใจเธอดังอยู่ข้างหูเขา และตอนที่เธอรู้สึกหมดแรงเธอพูดออกมาแผ่วเบา คุณ ทำไมถึงไม่กลัวตาย เพราะผมสาบานไว้ ว่าจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเขาตอบ หลังเหตุการณ์สงบ ซาร่าถูกส่งตัวไปรักษา เธอตื่นขึ้นมาในโรงพยาบาลเห็นเขานั่งเฝ้าอยู่ข้างเตียง แววตาอ่อนโยนคู่นั้นมองมาอย่างเงียบงัน และตอนนั้นเอง หัวใจของเธอก็พ่ายแพ้อย่างแท้จริง เธอยิ้ม นายชนะแล้วหมวดไทย ฉันท้องให้เลยไหม เธอพูดพลางหัวเราะเบาๆทั้งน้ำตา เป็นประโยคหยอกที่เธอเคยพูดดูถูกเขา แต่วันนี้มันกลายเป็นคำพูดที่สั่นสะเทือนใจที่สุด หลายเดือนต่อมา เมื่ออัศวินกลับถึงประเทศไทย เขาได้รับจดหมายฉบับหนึ่งจากซาร่า จ่าหน้าซองว่าถึงชายผู้ทำให้ฉันเชื่อว่า ความเข้มแข็งไม่ใช่เรื่องของชาติ แต่เป็นเรื่องของหัวใจ ภายในซอง มีรูปถ่าย เป็นรูปหญิงสาวในชุดเครื่องแบบถือธงไทยกับธงสหรัฐคู่กัน และประโยคสั้นๆที่เขาไม่มีวันลืม Thank you for saving me. You saved more than my life. You saved my soul. หมวดอัศวินวางจดหมายลง แหงนมองท้องฟ้า สายลมอุ่นๆพัดผ่านหน้า เขายิ้ม ไม่ใช่เพราะชัยชนะ แต่เพราะเข้าใจว่า บางครั้งสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของทหาร ไม่ใช่การรบแต่คือการได้เปลี่ยนหัวใจของใครบางคน หลายปีผ่านไป หมวดอัศวินได้เลื่อนยศ กลายเป็นครูฝึกให้กับหน่วยรบรุ่นใหม่ของไทย แต่ในทุกครั้งที่เขาเล่าประสบการณ์ให้ลูกศิษย์ฟัง ชื่อของซาร่าจะปรากฏขึ้นในทุกเรื่องราวเสมอ เขามักพูดด้วยรอยยิ้มว่า คนที่เคยดูถูกเรา บางครั้งไม่ได้เลวร้าย เขาแค่ยังไม่เห็นสิ่งที่อยู่ในใจเราเท่านั้น วันหนึ่ง ระหว่างการฝึกกลางป่าภาคเหนือ มีเสียงเครื่องบินทหารต่างชาติดังเหนือศีรษะ ทหารหนุ่มๆเงยหน้ามองอย่างสงสัย แต่หมวดอัศวินกลับยืนนิ่ง หัวใจเขาเต้นแรงโดยไม่รู้ตัว ไม่นานนัก รถจิ๊ปของกองทัพอเมริกันก็ค่อยๆเข้ามาจอดใกล้สนามฝึก และเมื่อประตูเปิดออก เสียงหัวเราะที่เขาไม่คิดว่าจะได้ยินอีก ก็ดังขึ้น สวัสดีหมวดไทย ซาร่าในชุดเครื่องแบบใหม่ยศสูงกว่าเดิม ยืนอยู่ตรงหน้าเขาพร้อมธงเล็กๆของไทยที่ปักอยู่บนแขนเสื้อข้างหนึ่ง เธอเดินเข้ามาอย่างมั่นใจ แต่สายตาอบอุ่นกว่าเดิมมาก ฉันมาในฐานะครูฝึกแลกเปลี่ยนเธอกล่าว แต่จริงๆแล้ว ฉันมาในฐานะคนที่อยากขอบคุณอีกครั้ง อัศวินหัวเราะเบาๆ คุณพูดไทยได้ดีขึ้นนะ ก็ต้องฝึกสิ เธอตอบ เพราะฉันไม่อยากให้คนที่ช่วยชีวิตฉัน ฟังฉันไม่เข้าใจ ตลอดสัปดาห์นั้นทั้งคู่ได้ฝึกทหารรุ่นใหม่ร่วมกัน เสียงหัวเราะเสียงคำสั่ง และเสียงลมที่พัดผ่านยอดไม้ ทุกอย่างเหมือนย้อนเวลากลับไปยังวันที่พวกเขาพบกันครั้งแรก แต่ครั้งนี้ไม่มีความเยาะเย้ยอีกแล้ว มีแต่ความเคารพ และสายตาที่สื่อคำพูดไม่ได้ คืนสุดท้ายก่อนเธอเดินทางกลับ ซาร่านั่งมองกองไฟเงียบๆ เธอพูดเบาๆ ฉันเคยคิดว่าความแข็งแกร่งคือการไม่ร้องไห้ แต่ตอนนี้ ฉันรู้แล้วว่าความแข็งแกร่งจริงๆ คือการกล้ายอมรับว่าตัวเองเคยผิด เธอหันมามองอัศวิน ถ้าย้อนเวลาได้ ฉันคงไม่หัวเราะเยาะนายในวันนั้น อัศวินยิ้ม ไม่ต้องย้อนหรอกครับ เพราะถ้าไม่มีวันนั้น คงไม่มีวันนี้ ซาร่ายิ้มกลับ เธอลุกขึ้นเดินเข้าไปใกล้แล้ว เอื้อมมือแตะหัวไหล่เขาเบาๆ เดี๋ยว ท้องให้ จำได้ไหม เธอหัวเราะพร้อมน้ำตาในตา ตอนนั้นพูดเพราะโง่แต่วันนี้พูด เพราะใจจริง หมวดอัศวินนิ่งไป ลมหายใจเขาแผ่วเบา เขาไม่ได้ตอบแต่เพียงยิ้ม สายตาทั้งคู่สบกันใต้แสงไฟส้มอ่อนๆ ในคืนนั้น ไม่มีใครพูดคำว่ารัก แต่ทั้งสองรู้ว่า บางความรู้สึกไม่ต้องมีคำพูดก็เพียงพอ อยากให้ผมเล่าต่อไหม รุ่งเช้า หมอกบางลอยคลออยู่เหนือยอดเขา เสียงนกป่าขับขานเบาๆเหมือนกล่อมให้วันใหม่เริ่มต้นอย่างสงบ อัศวินยืนอยู่ตรงลานฝึกมองเครื่องบินลำใหญ่ ที่กำลังจะพาซาร่ากลับสหรัฐ เธอก้าวขึ้นบันไดเครื่องบินช้าๆ ก่อนจะหยุดหันกลับมามองเขา รอยยิ้มบนใบหน้าเธออ่อนโยนกว่าครั้งไหนๆ ในมือ เธอถือกล่องเล็กๆสีน้ำตาล เปิดดูหลังฉันไปแล้วนะ เธอตะโกนจากไกลๆ อัศวินพยักหน้า เสียงเครื่องยนต์คำราม และเครื่องบินก็ค่อยๆลอยหายไปในหมอกสีเทา เขายืนอยู่นาน จนกระทั่งเสียงนกเงียบลงเหลือเพียงสายลมที่พัดผ่านหน้า จากนั้นเขาเปิดกล่องที่เธอทิ้งไว้ ข้างในมีสร้อยคอเส้นเล็กพร้อมจี้เงินรูปหัวใจ ด้านหลังสลักคำว่า f a over f S ใต้สร้อยมีจดหมายแผ่นเล็ก กระดาษมีกลิ่นหอมอ่อนๆแบบที่เธอใช้เสมอ อัศวิน ฉันเคยไม่เชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็น แต่วันที่นายวิ่งฝ่ากระสุนเข้ามาหาฉัน ฉันเชื่อขึ้นมาทันทีว่าศรัทธามันมีอยู่จริง ไม่ใช่ศรัทธาในพระเจ้า แต่คือศรัทธาในความดีของมนุษย์ ถ้าวันหนึ่งเราได้พบกันอีก ฉันอยากให้มันไม่ใช่ในสนามรบ แต่เป็นที่ไหนสักแห่ง ที่เราจะได้ยิ้มโดยไม่ต้องกลัวว่าจะต้องจากลาอีก เขาวางจดหมายลง แสงแดดอ่อนๆยามเช้าส่องกระทบสร้อยในมือ แววตาอัศวินมีทั้งรอยยิ้มและน้ำตา เวลาผ่านไปอีกหลายปี หน่วยรบพิเศษไทยได้รับเชิญไปฝึกกับกองทัพสหรัฐอีกครั้ง และในวันเปิดการฝึก เสียงฝีเท้าของนายทหารหญิงคนหนึ่งก็ดังขึ้นในลาน ขอต้อนรับทีมไทยเข้าสู่การฝึกครั้งนี้จริงทำให้หัวใจเขาหยุดเต้นไปชั่วขณะ จรา ในเครื่องแบบใหม่สีเข้มกว่าเดิมยศสูงกว่าที่เขาเคยเห็น เธอหันมาช้าๆ และในชั่ววินาทีนั้นสายตาของทั้งคู่ก็พบกันอีกครั้ง ไม่มีคำพูดไม่มีการทักทาย แต่รอยยิ้มของเธอ บอกทุกอย่างแล้ว เมื่อการฝึกจบ ซาร่าเดินเข้ามาหาเขาอีกครั้ง ในมือเธอถือซองจดหมายอีกใบ ครั้งนี้ไม่ใช่จดหมายลาแล้วนะ เธอพูดด้วยเสียงสั่นนิดๆ เธอยื่นซองนั้นให้เขา ภายใน มีตั๋วเครื่องบินไปยังออนบานีบ้านเกิดของเธอ พร้อมโน้ตสั้นๆเขียนว่า มาฮาวายครั้งแรกนายช่วยชีวิตฉันไว้ มาฮาวายครั้งที่สอง ฉันอยากให้เราเริ่มชีวิตด้วยกัน อัศวินเงยหน้าขึ้น ซาร่ายิ้มทั้งสองมองกันนิ่งอยู่กลางลานฝึก ลมพัดเบาๆ และในแววตาทั้งคู่มีคำตอบเดียวกัน โดยไม่ต้องเอ่ยออกมาเลย2 เดือนต่อมา ท้องฟ้าของฮาวายสีทองอบอุ่น ลมทะเลพัดกลิ่นเกลืออ่อนๆเข้ามาในห้องเล็กๆริมหาด หมวดอัศวินในชุดลำลองยืนมองทะเลนิ่ง ข้างๆเขาคือซาร่าในเสื้อเชิ้ตสีขาวปลิวตามลม ทั้งคู่ย้ายมาอยู่ในบ้านไม้หลังเล็กๆ ที่เธอซื้อไว้ตั้งแต่ก่อนลาออกจากกองทัพ ไม่มีเสียงระเบิดไม่มีเสียงสั่งการ มีเพียงเสียงคลื่นกับเสียงหัวเราะของทั้งคู่ ตอนแรกเขาไม่คิดจะมา เพราะเชื่อว่าทหารอย่างเขา มีหน้าที่รับใช้ชาติไม่ใช่ตามหัวใจ แต่ในคืนที่เขาอ่านจดหมายของเธออีกครั้ง ประโยคที่ว่าศรัทธาในความดีของมนุษย์ มันสะกดเขาไว้จนขยับไม่ได้ และนั่นคือเหตุผลที่เขามายืนอยู่ตรงนี้ ในที่ซึ่งไม่มีคำว่าศัตรู มีแต่คำว่าเรา ทุกเช้าทั้งคู่จะเดินออกไปริมทะเล อัศวินจะนั่งเงียบๆมองพระอาทิตย์ขึ้น ส่วนซาร่าจะถือแก้วกาแฟสองแก้วมาเสิร์ฟ เธอมักพูดประโยคเดิมเสมอ นายยังนิ่งเหมือนเดิมเลยนะหมวดไทย เขายิ้ม เพราะคนไทย เชื่อว่าความนิ่งคือพลังครับ บางวันเธอก็หัวเราะบางวันก็เงียบ แต่ทุกวันมีรอยยิ้มเสมอ จนกระทั่งวันหนึ่ง ซาร่าเดินมาหาเขาพร้อมซองเล็กๆอีกใบ มีข่าวดีเธอกล่าวเบาๆ ฉันท้อง อัศวินนิ่งไปชั่วครู่ มือเขาสั่น จริงเหรอ เธอยิ้มพร้อมน้ำตา จำได้ไหม วันที่ฉันพูดว่าเดี๋ยวฉันท้องให้ วันนี้ ฉันไม่ได้พูดเล่นอีกแล้ว เขาก้มลงแตะหน้าท้องของเธอเบาๆ แววตาเขาเต็มไปด้วยความอบอุ่นที่ไม่เคยมีมาก่อน น้ำทะเลซัดเข้าฝั่งเสียงคลื่นกล่อมเบาๆ เหมือนสรรเสริญชีวิตใหม่ที่กำลังถือกำเนิด หลายเดือนผ่านไป บ้านหลังเล็กๆ ริมทะเลเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ เด็กชายตัวน้อยผิวสีน้ำผึ้งมีดวงตาคมแบบพ่อ และผมทองแบบแม่ เขาวิ่งเล่นอยู่ริมชายหาดพร้อมธงเล็กๆ ที่มีสองสี ธงไทยกับธงอเมริกัน ซาร่ายืนมองลูกชายยิ้ม เขาเหมือนนายมากเลย อัศวินหัวเราะเบาๆ แล้วเขาจะรู้ไหม ว่าเขาเกิดจากสองคนที่เคยเป็นศัตรู ไม่หรอกเธอตอบ เขาเกิดจากสองคนที่เชื่อในความดี เหมือนกัน พระอาทิตย์ตกดิน แสงสีส้มสะท้อนน้ำทะเลระยิบระยับ ซาร่าเดินเข้าไปพิงไหล่เขา มือของเขาโอบรอบเธอเบาๆ และเสียงสุดท้ายของคลิปนี้ คือเสียงหัวใจสองดวงที่เต้นเป็นจังหวะเดียวกัน อย่าลืมกดติดตามเพื่อฟังเรื่องราวต่อไปนะครับ หลายปีต่อมา บ้านไม้ริมทะเลหลังเดิมยังคงอยู่ แต่รอบๆเต็มไปด้วยต้นไม้ที่อัศวินปลูกไว้เอง ทุกต้นคือเรื่องราว ทุกใบคือความทรงจำ ลูกชายของทั้งคู่ ชนาวีอายุได้7 ขวบ เขาชอบวิ่งเล่นตามชายหาด บางวันก็ช่วยพ่อเก็บหอย บางวันก็ฟังแม่เล่านิทานก่อนนอน แต่เย็นวันหนึ่ง ขณะพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า ซาร่านั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้ มือหนึ่งลูบหัวลูกอีกมือถือภาพถ่ายเก่าใบหนึ่ง ภาพนั้นคือวันที่อัศวินอุ้มเธอฝ่ากระสุนในวันนั้น แม่ ทำไมพ่อถึงยิ้มในรูปทั้งที่วันนั้นอันตรายมาก เด็กชายถามด้วยความสงสัย ซาร่าเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบด้วยเสียงแผ่ว เพราะพ่อของลูกไม่ได้สู้เพื่อชื่อเสียงหรือเหรียญตรา เขาสู้ เพราะหัวใจของเขาบอกให้ช่วยคนอื่น เธอมองทะเลไกลออกไป น้ำตาคลอเบ้าอย่างไม่รู้ตัว เพราะเธอรู้ว่าวันนั้นถ้าไม่มีชายคนนั้น คงไม่มีชีวิตใหม่ให้เธอได้เห็นลูกของตัวเองในวันนี้ เวลาผ่านไปจนค่ำ อัศวินเดินกลับเข้าบ้านหลังจากไปเยี่ยมเพื่อนทหารไทยที่ฐานฝึก เขาเห็นซาร่ากับชนาวีนั่งเล่นอยู่ที่ระเบียง แสงไฟอุ่นๆจากในบ้านส่องกระทบใบหน้าทั้งคู่ เป็นภาพที่เรียบง่าย แต่สมบูรณ์ที่สุดในชีวิตของเขา เขาเดินเข้าไปกอดพวกเขาไว้ ซาร่ายิ้ม วันนี้ชนาวีถามถึงวันนั้นอีกแล้ว อัศวินหัวเราะเบาๆ งั้นพรุ่งนี้ผมจะเล่าให้เขาฟังเอง คืนนั้น เสียงคลื่นยังคงดังเหมือนเดิม แต่ในหัวใจของอัศวิน มีเสียงอีกเสียงหนึ่ง เสียงแห่งความสงบ ในความมืด เขาเปิดกล่องไม้ใบเล็กเก็บของสำคัญ ข้างในคือสร้อยที่ซาร่าเคยให้ไว้ จี้เงินรูปหัวใจยังคงส่องแสงจางๆ เขาจ้องมันอยู่นาน ก่อนจะวางไว้บนโต๊ะข้างเตียง แล้วกระซิบเบาๆว่า เฟโอเวอร์ฟี ฉันยังจำได้ดี เวลาผ่านไปอีกหลายปี นาวีโตขึ้นกลายเป็นเด็กหนุ่มนิ่งสุภาพเหมือนพ่อ วันหนึ่งเขาเดินมาบอกทั้งสองว่า ผมอยากเป็นทหารครับ ซาร่านิ่งไปน้ำตาคลอเบ้า เธอหันไปมองอัศวิน ซึ่งเพียงยิ้มแล้วพูดว่า ลูกอยากเป็น เพราะอยากสู้หรืออยากช่วยคน ชนาวีตอบด้วยสายตาแน่วแน่ เพราะอยากช่วยคนครับเหมือนพ่อ อัศวินพยักหน้า ซาร่าเดินเข้าไปกอดลูกแน่น ถ้าอย่างนั้น แม่ก็จะสู้ไปกับลูกเหมือนที่แม่เคยสู้กับพ่อ และในคืนนั้น แสงดาวเต็มท้องฟ้า คลื่นยังคงซัดหาดไม่หยุด แต่ในใจของครอบครัวเล็กๆนี้ ทุกสิ่งสงบ เพราะพวกเขาเชื่อในสิ่งเดียวกัน ศรัทธาในความดีของมนุษย์ 15 ปีต่อมา เสียงลมทะเลยังคงเหมือนเดิม แต่ชายหาดที่เคยเต็มไปด้วยรอยเท้าเล็กๆของเด็กชายคนนั้น วันนี้กลับมีเพียงรอยเท้าของชายหนุ่มในชุดเครื่องแบบทหารเต็มยศ ชนาวี ลูกชายของหมวดอัศวินและซาร่า ยืนตรงหน้าเสาธงใต้แสงแดดของเช้าวันฝึกวันแรกในฐานะทหารเต็มตัว บนอกเสื้อของเขา มีตราธงสองผืนธงไทยและธงอเมริกัน สัญลักษณ์เล็กๆที่บอกว่าเขาเกิดจากสองโลก แต่หัวใจดวงเดียวกัน เมื่อเสียงสัญญาณฝึกเริ่มดัง เขายกมือทำความเคารพอย่างมั่นคง ในหัว มีเสียงพ่อพูดขึ้นมาเบาๆ ลูก ทหารที่แท้จริงไม่ใช่คนที่สู้เก่งที่สุด แต่คือคนที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ภาพในความทรงจำผุดขึ้น พ่อของเขายืนอยู่กลางสนามฝึกในวันที่ยังหนุ่ม แม่ของเขาหัวเราะในแสงแดดริมทะเล และเขาเอง ตอนเด็กที่เคยถามว่าทำไมพ่อถึงยิ้มกลางสนามรบ ตอนนี้เขาเข้าใจแล้วทั้งหมด คืนนั้น หลังการฝึกจบลง ชนาวีกลับมานั่งริมทะเลที่ฐานฝึกฮาวาย เขาหยิบสร้อยจี้เงินเก่าออกมาดู มันคือสร้อยเส้นเดียวกับที่พ่อเคยเก็บไว้ในกล่องไม้ จี้เงินรูปหัวใจยังมีรอยขีดจางๆที่สลักคำว่า F over S เขาจ้องมันอยู่นานก่อนจะเงยหน้ามองท้องฟ้า แม่ พ่อ เสียงเขาเบาแต่ชัดเจน ผมสัญญาว่าจะสู้ ด้วยหัวใจแบบที่พ่อแม่สู้ ในอีกมุมของโลก ที่ประเทศไทย หมวดอัศวินวัยชราและซาร่าในชุดผ้าฝ้ายเรียบๆกำลังนั่งฟังเสียงคลื่นในสวนหลังบ้าน เธอถือจดหมายในมือ จาหน้าจากฐานฝึกฮาวาย เปิดออกอ่านด้วยน้ำตาซึม ถึงพ่อกับแม่ วันนี้ผมได้เรียนรู้ว่าความเข้มแข็งไม่ได้มาจากกำลังแต่จากศรัทธา ศรัทธาในความดี ในคนที่เรารัก และในสิ่งที่พ่อแม่เคยเชื่อเสมอ ผมจะเดินต่อในเส้นทางนี้ไม่ใช่เพื่อเป็นเหมือนพ่อ แต่เพื่อให้ความดีที่พ่อเริ่มไว้ อยู่ต่อไป ซาร่าอ่านจบวางจดหมายลงบนตัก อัศวินเอื้อมมือมากุมมือเธอไว้แน่น ทั้งคู่เงียบ แต่ในแววตาเต็มไปด้วยแสงอุ่นๆ เสียงคลื่นดังสม่ำเสมอ และแสงตะวันเย็นกำลังอาบขอบฟ้าเป็นสีทอง ซาร่าหันมาพูดเบาๆ เขาเดินต่อแล้ว อัศวินยิ้มบางๆ ใช่ ลูกเราเดินต่อแล้วจริงๆ จากนั้นทั้งคู่หันมองทะเล ไม่พูดอะไรอีก มีเพียงมือที่จับกันแน่น และเสียงหัวใจที่ยังเต้นเป็นจังหวะเดียวกัน เหมือนในวันแรกที่ได้พบกัน กลางสนามรบ ที่เสียงหัวเราะเยาะได้กลายเป็นเรื่องราวของศรัทธาที่ไม่มีวันจาง หลายปีผ่านไปอีก ชนาวีเติบโตเป็นผู้ใหญ่เต็มตัว เขาเป็นทั้งทหารที่เข้มแข็งและผู้ชายที่อ่อนโยน เหมือนพ่อของเขาและบางครั้งก็มีความร่าเริงแบบแม่ วันหนึ่งหลังจากภารกิจสำเร็จ เขากลับมาที่ชายหาดฮาวายบ้านเกิด ริมทะเลที่เต็มไปด้วยความทรงจำ เขาหยิบสร้อยจี้เงินเส้นเก่าออกมาจากกระเป๋า ยังคงมีรอยขีดจางๆของคำว่า F over S สายลมพัดผ่าน เขาปล่อยให้ความทรงจำพัดเข้ามาในใจ นึกถึงพ่อที่เคยแบกชีวิตคนอื่นไว้กลางสนามรบ นึกถึงแม่ที่เคยหัวเราะในแสงแดด นึกถึงตัวเขาในวัยเด็ก ที่เคยเฝ้ามองพ่อแม่ด้วยความสงสัยและความหวัง ผมเข้าใจแล้วชนาวีพูดกับตัวเอง ความเข้มแข็งที่แท้จริง ไม่ใช่การไม่กลัวตาย แต่คือการกล้าที่จะเชื่อในความดีของหัวใจมนุษย์ ขณะนั้นเอง ชายและหญิงสองคนเดินเข้ามา หมวดอัศวินและซาร่า สายตาของทั้งคู่ยังคงอบอุ่นเหมือนเดิม แววตาที่เต็มไปด้วยความรักและความภูมิใจ ชนาวียิ้ม วิ่งเข้าไปกอดทั้งสอง ขอบคุณที่สอนผมทุกอย่างเขาพูดด้วยเสียงสั่นเล็กน้อย อัศวินลูบหัวลูกชายเบาๆ ลูกคือผลลัพธ์ของสิ่งที่เราสองคนเคยสู้เพื่อมัน ซาร่ายิ้มพร้อมน้ำตา และตอนนี้เราได้เห็นว่าความดีมันสามารถเดินต่อไปได้จริง ทั้งสามนั่งลงบนหาดทราย ฟังเสียงคลื่นกระทบฝั่ง ลมหายใจของทั้งสามสอดประสานกัน เหมือนจังหวะหัวใจเดียวกัน ในขณะนั้น ชนาวีหยิบเปลือกหอยขึ้นมา วางลงบนมือพ่อ นี่ครับ สัญลักษณ์ของความกล้า หมวดอัศวินยิ้มบาง ซาร่ามองด้วยความรัก พวกเขาเงียบ แต่แววตาพูดทุกอย่าง พระอาทิตย์ตกดิน ท้องฟ้าเต็มไปด้วยสีส้มและทอง น้ำทะเลสะท้อนแสงเหมือนกระจก และในความเงียบสงบของหาดแห่งนี้ เรื่องราวทั้งหมด การเยาะเย้ยความกล้าความรักและศรัทธา ได้รวมตัวเป็นสายใยอันเหนียวแน่น เชื่อมโยงหัวใจทั้งสามดวงให้อยู่ด้วยกันตลอดไป หลายปีผ่านไปอีก ชนาวีเติบโตเป็นผู้ใหญ่เต็มตัว เขาเป็นทั้งทหารที่เข้มแข็งและผู้ชายที่อ่อนโยน เหมือนพ่อของเขาและบางครั้งก็มีความร่าเริงแบบแม่ วันหนึ่งหลังจากภารกิจสำเร็จ เขากลับมาที่ชายหาดฮาวายบ้านเกิด ริมทะเลที่เต็มไปด้วยความทรงจำ เขาหยิบสร้อยจี้เงินเส้นเก่าออกมาจากกระเป๋า ยังคงมีรอยขีดจางๆของคำว่า FOFES สายลมพัดผ่าน เขาปล่อยให้ความทรงจำพัดเข้ามาในใจ นึกถึงพ่อที่เคยแบกชีวิตคนอื่นไว้กลางสนามรบ นึกถึงแม่ที่เคยหัวเราะในแสงแดด นึกถึงตัวเขาในวัยเด็ก ที่เคยเฝ้ามองพ่อแม่ด้วยความสงสัยและความหวัง ผมเข้าใจแล้วชนาวีพูดกับตัวเอง ความเข้มแข็งที่แท้จริง ไม่ใช่การไม่กลัวตาย แต่คือการกล้าที่จะเชื่อในความดีของหัวใจมนุษย์ ขณะนั้นเอง ชายและหญิงสองคนเดินเข้ามา หมวดอัศวินและซาร่า สายตาของทั้งคู่ยังคงอบอุ่นเหมือนเดิม แววตาที่เต็มไปด้วยความรักและความภูมิใจ ชนาวียิ้ม วิ่งเข้าไปกอดทั้งสอง ขอบคุณที่สอนผมทุกอย่างเขาพูดด้วยเสียงสั่นเล็กน้อย อัศวินลูบหัวลูกชายเบาๆ ลูกคือผลลัพธ์ของสิ่งที่เราสองคนเคยสู้เพื่อมัน ซาร่ายิ้มพร้อมน้ำตา และตอนนี้เราได้เห็นว่าความดีมันสามารถเดินต่อไปได้จริง ทั้งสามนั่งลงบนหาดทราย ฟังเสียงคลื่นกระทบฝั่ง ลมหายใจของทั้งสามสอดประสานกัน เหมือนจังหวะหัวใจเดียวกัน พระอาทิตย์ค่อยๆลับขอบฟ้า ท้องฟ้าเต็มไปด้วยสีส้มทอง น้ำทะเลสะท้อนแสงเหมือนกระจก และในความเงียบสงบของหาดแห่งนี้ เรื่องราวทั้งหมด การเยาะเย้ยความกล้าความรักและศรัทธา ได้รวมตัวเป็นสายใยอันเหนียวแน่น เชื่อมโยงหัวใจทั้งสามดวงให้อยู่ด้วยกันตลอดไป อัศวินหันไปมองซาร่า ซาร่าหันมามองเขา และสายตาของทั้งคู่บอกได้เลยว่า ทุกสิ่งที่เคยผ่านมาทั้งหมด คุ้มค่าทุกหยดเหงื่อและน้ำตา ชนาวีวิ่งไปเล่นริมชายหาด เสียงหัวเราะของเขาดังสอดคล้องกับเสียงคลื่น หมวดอัศวินและซาร่ายืนมองด้วยรอยยิ้ม โลกของพวกเขาอาจไม่สมบูรณ์แบบ แต่เต็มไปด้วยความรักความเชื่อมั่นและความสุขที่แท้จริง แสงสุดท้ายของวันลับขอบฟ้า และความทรงจำทั้งหมดถูกบรรจุไว้ในหัวใจของทั้งสาม พร้อมกับรอยยิ้มและเสียงหัวเราะที่ไม่มีวันเลือนหาย นี่คือเรื่องราวของชายหนุ่มไทยผู้เงียบสงบ หญิงสาวอเมริกันผู้มั่นใจในตัวเอง และครอบครัวเล็กๆ ที่เกิดจากความกล้าความศรัทธาและความรัก จุดจบของเรื่องราว แต่ชีวิตยังคงดำเนินต่อไปอย่างงดงาม